สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาดูเมนูต่างๆที่อยู่ในเมนูระบบบัญชีตรงนี้นะคะ ระบบบัญชีนะ ในระบบบัญชีนะคะ ก็จะมีเมนูค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซับซ้อนมากมายนะคะ เมนูแรกนะคะที่เราจะมาดูนะคะ จะเป็นการปรับปรุงบัญชีนะคะ ซึ่งการปรับปรุงบัญชีนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีเมนูการบันทึกรายการบัญชีทั่วไปนะคะ กับการบันทึกรายการบัญชีทั่วไป ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรับจ่ายเงินนะคะะดูตรงนี้ก่อนนะคะ รายการนี้นะคะ เราจะเลือกใบผ่านกรณีที่เรากลับรายการต้นปี กรณีที่มีการปรับปรุงบัญชีคู่กับตัวรายได้สะสม หรือว่าปรับปรุงสินทรัพย์ ปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสม เราจะใช้เมนูนี้นะคะ นอกนั้นนะคะเราจะใช้การบันทึกรายการบัญชีทั่วไปนะคะ เช่นรายการที่เกี่ยวกับการรับเงินจ่ายเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายที่แม่หรืออบจจ่ายให้นะคะ เราจะมาทำใบผ่านรายการทั่วไปที่เมนูนี้นะคะค่าใช้จ่ายที่แม่จ่ายให้ ต่อมานะคะ การตั้งลูกหนี้นะคะ กรณีที่เรามีการส่งเบิกเคลมนะคะ ในส่วนของอะไรบ้างนะคะ เงินประกันสังคมสิทธิ์เบิกจ่ายตรงพวกนี้นะคะ ก็ตอนที่ส่งเบิกเคลมนะคะ เราจะต้องมาตั้งลูกหนี้ที่นี่ด้วย เอามาตั้งลูกหนี้ที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนสิ้นปีนะคะ ถ้าเรามีการปรับปรุงเกี่ยวกับเงินฝากกระทรวงการคลัง ถ้ามีก็จะต้องมาทำที่นี่นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ของเราจะไม่มีนะคะอ่ะทีนี้มาดูนิดหนึ่งนะคะ กรณีที่เป็นใบผ่านรายการทั่วไปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะมากดเพิ่มรายการใหม่นะคะแล้วก็เลือกหมวดบัญชีก่อนว่าหมวดที่เราจะปรับปรุงบัญชีมันอยู่หมวดไหนนะคะสินทรัพย์หนี้สินส่วนทุนรายได้หรือว่าค่าใช้จ่าย เช่นค่าใช้จ่ายที่แม่จ่ายให้ก็จะอยู่หมวดค่าใช้จ่ายนะคะจะมีเงินเดือนนะคะ เราก็ใส่ยอดเข้าไปค่าอะไรอีก มีเงินประจำตำแหน่ง เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะอ่ะด้านเครดิตนะคะ ค่าใช้จ่ายที่แม่จ่ายให้เราจะเลือกหมวดรายได้แล้วก็ใช้ชื่อว่ารายได้เงินช่วยเหลือจากงบทั่วไป แล้วก็ใส่ยอดเครดิต ประมาณนี้นะคะ จากนั้นกดตกลง ใส่คำอธิบายรายการแล้วก็กดบันทึกนะคะ ถ้ามั่นใจว่าข้อมูลด้านเดบิตและเครดิตถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้กดเสร็จสิ้นนะคะ หากมีรายการไหนนะคะ ที่ชื่อบัญชีไม่ถูกต้อง เราก็สามารถลบได้นะคะ มาติ๊กด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลบข้อมูลตรงนี้นะ ยอดเงินทางด้านเดบิตเครดิตเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็พิมพ์ด้านที่ถูกต้องได้ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะหายไป ประมาณนี้ ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วก็ใส่คำอธิบายลงไปนะคะ ใส่คำอธิบายลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก แล้วก็กดเสร็จสิ้น กรณีตั้งลูกหนี้ก็เช่นกันนะคะ เราก็จะมาคลิกการตั้งลูกหนี้รายได้ระหว่างปีงบประมาณเหมือนกันเลย กดเพิ่มรายการ แล้วก็เลือกนะคะ ซึ่งในเมนูนี้นะคะ จะมีชื่อบัญชีให้เลือกแค่สามบัญชีเท่านั้นนะคะ โดยปกติเราก็จะเดบิตลูกหนี้คู่กับรายได้นะคะ เราก็มาเลือกว่าเป็นลูกหนี้อะไรอ่ะ ประกันสังคมอ่ะ ประกันสังคมแล้วก็เลือกชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านเครดิต ด้านเครดิตก็จะเป็นในส่วนของรายได้ รายได้อะไร แล้วก็ใส่ยอดเงินนี้นะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบายรายการลงไปว่า ตั้งลูกหนี้ประเภทไหน กดบันทึกแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ที่สามใบผ่านนี้นะคะ สามใบผ่านนี้ก็คือใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับรับจ่ายเงินหรือการตั้งลูกหนี้รายได้ระหว่างปีงบประมาณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องมาอนุมัติใบผ่านด้วยทุกครั้งนะคะ ก็มาคลิกอนุมัติใบผ่านที่นี่